ตำรวจเนี่ยถ้าตอบอะไรแบบไม่คิดนะมึงตายตอบแบบไม่ใช้สมองคิดนะมึงตายและจะไม่ให้เขาเข้าแต่นั้นนกเขาก็บอกว่ามึงก็ปิดโรงพยาบาลไปเลยเอาไปไม่ถูกอีกดูสิฮะเห็นไหมฮะผมไม่อยากจะใช้คำว่าตำรวจเนี่ยจะไปตอบอะไรแบบนี้เนี่ยเรื่องที่สังคมเขาเพ่งเล็งเขาจับตาดูมานานคือจะตอบแบบโง่ๆเนี่ยไม่ใช้สมองคิดไม่ได้นะ และเมื่อวานนี้โอ้โหที่ฮือฮามากในโลกออนไลน์คลิปของทนายนกเขา บุกไปที่โรงพยาบาลตำรวจ บุกไป แล้วก็ด้วยข้อสงสัยแบบที่สังคมสงสัย เจอตำรวจก็ถามเจอเจ้าหน้าที่เรือนจำก็ถาม นะเจอตำรวจคนไหนก็ถามไปง่ายๆ นะนี่ท่านผู้ชม ทนายนกเขา เดินอาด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 ไปนะ
ไม่เป็นไรเอาตรง
นี่
บอกกำหนด
เดี๋ยวฟังเจอตำรวจคนนี้ก่อน
ไปตรงนี้นะ
เดี๋ยวฟังเจอคนนี้อันนี้ของเมื่อวานนะเมื่อวานนี้ทาง ข่าวท็อปนิวก็เปิดให้ฟังไปแล้วนะฮะลองฟังอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมฮะ
ครับสวัสดีครับท่านครับ
เกี่ยวอะไรกับโรงพยาบาล
ก็คือ ผมนะครับเป็นผู้กำกับอำนวยการนะครับอยู่ฝ่ายกำลังพลนะครับโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
เกี่ยวกับการรักษาไหม
ก็ คือตอนนี้นะครับ
ตอบเรื่องการรักษาได้ไหม
ทางแพทย์ คือการรักษาเนี่ยครับเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ
ตอบเรื่องการรักษาได้ไหมตัวท่านน่ะ
ก็คือตอนนี้นะครับผมไม่สามารถที่จะตอบคำถามตรงนี้ได้นะครับ
ตอบไม่ได้ไม่ต้องตอบไม่เป็นไร จะรอพบแพทย์
ครับผม
นะครับ
ครับ
ต้องการพบแพทย์
ครับ
ผมไม่ได้ถามว่าทักษิณป่วยเป็นอะไร แต่ผมจะถามเรื่องกระบวนการในการรับตัว มีบัตรนักโทษไหมปัจจุบันทำบัตรนักโทษหรือยัง ในการรับมีบัตรนักโทษไหม ผมไม่ได้ถามเรื่องการรักษา ผมจะถามว่าแพทย์ดูแลเขาดีไหม กินครบ3 มื้อไหมกินอาหารอ่อนไหม เดินเป็นปกติไหมเข้าห้องน้ำวันละกี่เวลานอนเท่าไหร่ข้อมูลนี้ไม่ใช่ข้อมูลปกปิดตอบได้ ท่านตอบเรื่องแพทย์ได้ไหมล่ะ
ตรงนี้ผมตอบไม่ได้หรอกครับครับผม
ดังนั้นประสานงานแพทย์
ครับผม
เมื่อกี้ทางเราแจ้งมาชัดเจนนะว่าให้เอาแพทย์ที่เกี่ยวข้องมา
ก็ต้องขออนุญาตนำเรียนตรงนี้ก่อนนะครับคืออาจารย์สอนแต่ละท่านนะครับช่วงนี้นะครับที่จะต้องมานั่งตอบคำถามอะไรเงี้ยครับท่านติดภารกิจเกี่ยวกับเรื่องการรักษาพยาบาลท่านอื่นอยู่นะ
อ่าฮะ
แพทย์มีกี่คน
ครับ ก็มีจำนวนหลายท่านครับ
ที่รักษาคุณทักษิณมีกี่คน
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่ทราบแล้วตอบได้ไงว่าแพทย์ติด
ครับเพราะว่าตอนนี้ครับมันจะ
อย่าช่วยกันไม่เอาอย่าช่วยกันไม่รู้ตอบไม่รู้
ครับผม
วันนี้แพทย์ติดภารกิจหรือเปล่าที่รักษาคุณทักษิณเนี่ยคุณไม่ทราบถูกไหม
ใช่ครับ
ฉะนั้นไม่ต้องตอบแทนนี่สังคมเขาอึดอัดกันทั้งสังคมแล้ว คุณไม่รู้สึกอะไรเหรอ อาศัยสถาบันกษัตริย์อาศัยพระเจ้าอยู่หัวมาเนี่ยได้รับการพระบรมราชโองการโปรดเกล้าเนี่ยแล้วมาคุ้มครองกันอยู่อย่างเงี้ย ไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอ เป็นตำรวจไม่รู้สึกเหรอ ว่าคนทำผิดแล้วได้รับการดูแลผิดปกติแบบเนี้ย คุณรู้สึกไหมกับกระบวนการยุติธรรมมันบิดเบี้ยวเนี่ยคุณรู้สึกไหม คุณเป็นตำรวจเนี่ยพันตำรวจเอกแล้วเนี่ย ผมถามว่าคุณรู้สึกยังไงกับกรณีนี้คุณตอบได้ไหม มีความรู้สึกกับเรื่องกระบวนการยุติธรรมไหมผมถามหน่อย เกรงกลัวอะไรกันนักหนา เราทุกคนเนี่ยผมเป็นประชาชนผมยังมาเพื่อจะ ปกป้องเพื่อจะทำให้กระบวนการยุติธรรมเข้มแข็ง ท่านเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ทำเสมือนหนึ่งเอื้อว่าเอื้อให้กับนักโทษชาย ซึ่งมีสิทธิพิเศษผิดปกติกว่าบางคน โดยสายตาโดยสิ่งที่มันปรากฏขึ้นท่านรับรู้อยู่ในใจอยู่แล้ว แต่ว่าดูที่ว่าทางไหนจะผ่อนกันได้บ้าง จะเอื้อกันได้บ้างประชาชนก็จะได้รับทราบข้อมูล ถ้าเขาป่วยจริงหลังจากนี้ก็จะไม่มีใครมารบกวน จะไม่มีใครมาทวงถาม นี่สังคม
นี่ครับ ทนายนกเขาบอกว่าจะมาขอความชัดเจนจากแพทย์จากหมอที่ดูแลรักษาคุณทักษิณ
เกี่ยวอะไรกัน
ตำรวจคนนี้บอกว่าตอนนี้หมอที่ดูแล
การ
ทักษิณเนี่ยติดภารกิจ
กำลังพลนะครับลง
ทนายนกเขาก็เลยบอกว่าหมอที่ดูแลทักษิณเนี่ยมีกี่คน
เนี่ยนะครับ
อันนี้ผมไม่ทราบครับแล้วมึงรู้ได้ยังไงว่าเขาติดภารกิจ
เนี่ยครับข้อมูลส่วน
รู้ได้ยังไง
การรักษา
ใช่ไหมฮะมีกี่คนยังไม่รู้เลย
ผมไม่สามารถที่จะ
ก็ผมบอกให้นะคุณตำรวจคนนี้นะผมก็ไม่รู้ชื่ออะไรมี6 คน
ครับผม
นะครับ
หมอที่ดูแลเนี่ยเป็นคณะกรรมการเลย
ผมไม่ได้ถาม
มี6 คน
นักป่วยเป็นอะไร
คุณต้องตอบไปมี6คนแต่คุณก็จะเจอทนายนกเขา
ผมจะถาม ตัว
ถามมาอีกว่าแล้ว6คนเนี่ยมันติดภารกิจหมดเลยเหรอ
ทำบัตรนักโทษหรือยัง
เสร็จเลยฮะท่านผู้ชมฮะ
ในการรับมีบัตร
เป็นใบ้
ไหม
ตำรวจคนนี้ก็เป็นใบ้
เรื่องการรักษา
รับประทานไป1ราย
ผมจะถาม
รายต่อมาเป็นเจ้าหน้าที่เรือนจำ
กินครบ
เดี๋ยวฟังตรงนี้นะฮะ
อ่อน
รายที่เจอคุณทนายนกเขาถามนะ
เดินเป็นปกติเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์น่ะเขามีบัตรไหม บัตรนักโทษเขามีไหม
อันนี้
ทำประวัติหรือยัง
ให้ตอบถามที่เรือนจำนะครับ
อ้าว
แต่วันนี้
ก็คุณเป็นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์
ไม่ใช่
ครับ
น่ะ
คุณมาอยู่เนี่ย
ผมได้ ครับผม
คุณก็ต้องรู้ดิเขามีบัตรหรือไม่มีบัตร
ครับกรณีนี้เขาจะ ทางเรือนจำจะเป็นผู้ดำเนินการประสานงานส่งตัวทางโรงพยาบาล
คุณเป็นเจ้าหน้าที่ที่ไหน
ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ
แล้วทำไมไม่รู้คุณมาเฝ้าเขาเนี่ยคุณต้องรู้ที่เขามีบัตรหรือไม่มีบัตร
ผมได้รับหน้าที่มาแค่นี้ครับ
คุณมีบัตรเขามีบัตรไหมคุณต้องรับรู้สิไม่งั้นคุณเฝ้าใครอ่ะ
อันนี้ไปถามที่เรือนจำครับ
คุณเฝ้าใครทุกวันเนี้ย คุณเฝ้านักโทษหรือคุณเฝ้าคุณทักษิณคุณเฝ้าใคร
พอผู้ต้อง
การเฝ้าเนี่ยมันต้องมีบัตรนักโทษคุณต้องรับรู้ถูกไหม
ครับ
นี่ตกลงอะไรหน่วยราชการไม่มีใครตอบผมได้เลยสักคนหนึ่ง ราชทัณฑ์ตอบไม่ได้ว่าเขามีบัตรนักโทษไหม ส่วนคนที่ตอบไม่ได้เสนอหน้ากันมาเต็มเลย แล้วที่เหลือก็เอากำลังมาคุ้มกันนี่คุ้มกันนักโทษหรือคุ้มกันใคร นี่มามือเปล่าเนี่ยเอ้าดูนี่ ไม่มีอะไร จะมาสอบถามกันซึ่งหน้าเนี่ย ตอบให้ประเทศสบายใจหน่อยได้ไหม ตอบให้ประชาชนสบายใจได้ไหม ตอบเพื่อร่วมกันรักษากระบวนการยุติธรรมได้ไหม รู้ๆกันอยู่เนี่ยทำไมไม่หาทางที่มันจะไปกันได้บ้างสังคมทั้งสังคมเนี่ย เอาผมว่าท่านลองไปประสานงานแพทย์ดู
ท่านผู้ชมคนนี้นะยิ่งน่าหัวเราะฮะ
บัตรนัก
คนที่สองเนี่ยนะฮะไม่ใช่ตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่จากราชทัณฑ์เจ้าหน้าที่จากเรือนจำคุณนกเขาเนี่ยถามว่าทักษิณเนี่ยมีบัตรนักโทษไหม
อืม ครับ
คุณคนนี้บอกว่าต้องไปถามทางเรือนจำฮะ
กรณีนี้เขาจะ
คุณนกเขาก็เลยถามแล้วคุณเป็นใคร
คุณไปแจ้ง
ผมเป็นเจ้าหน้าที่จากราชทัณฑ์
ที่เรือนจำพิเศษ
ผมมาจากเรือนจำ
คุณมา
อ่ะแล้วคุณก็ตอบมาสิ
เขามีบัตรหรือ
คุณก็ต้องไปถามทางเรือนจำเพราะผมมีหน้าที่ไว้แค่นี้คุณมีหน้าที่อะไร
ไหม ไม่งั้นคุณเฝ้าใคร
มาเฝ้าคุณทักษิณ
คุณเฝ้า
ทักษิณเนี่ยเป็นนักโทษหรือเป็นทักษิณ
คุณทักษิณ
งงไหม
เออ
การเฝ้าเนี่ย
คนนี้เข้ามาจากกรมราชทัณฑ์นะ
ไหม
แต่เขายังให้ทนายนกเขาเนี่ยไปถามทางกรมราชทัณฑ์
ผมได้เลยสักคนหนึ่ง
ใช่ว่ามีบัตรนักโทษไหม
ว่าทักษิณเนี่ยมีบัตรนักโทษไหมจะบ้าหรือเปล่า
นักโทษ
นี่ลืมตัวไปหรือเปล่าเนี่ย
ตอบไม่ได้เสนอหน้ากันมา
แล้วดูสิฮะ มันแปลกไหมฮะ
เหลือก็เอา
ยังไม่จบท่านผู้ชมฮะ
นักโทษหรือคุก
มีตำรวจอีกคนหนึ่ง เข้ามา เดี๋ยวฟังตำรวจคนที่สามเจอกับคุณนิติธรล้ำเหลือทนายนกเขานะฮะ
มือ ทุกคนต่างมีหน้าที่ ทำให้เต็มที่ มันเป็นไปไม่ได้หรอก นะ ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยทั้งประเทศจะต้องมารอคนคนเดียวในการที่จะรักษากระบวนการยุติธรรมมันเป็นไปไม่ได้ และเรียนแพทย์ด้วยผมไม่ได้มาถามเรื่องการรักษา ผมมาถามเรื่องความเป็นอยู่ซึ่งผมคิดว่าแพทย์ตอบได้ ถ้าแพทย์ตอบไม่ได้ให้ผบ.ตร.มาตอบ เพราะผบ.ตร.เป็นคนที่เดินเข้าในโรงพยาบาลตำรวจได้ เดินเข้าห้องนักโทษได้ เพื่อที่จะดูสภาพว่ามีตัวอยู่จริงไหม รักษาจริงไหม นี่เขาตอบได้ หรือจะทิ้งภาระให้นายเอาไง จะทิ้งภาระให้ผบ.ตร.ใช่ไหม ตกลงจะทำยังไงกันเอา ถ้างั้นผมขอไปนั่งรอ ได้ไหม
หมายถึงนั่งรอตรงไหนครับ
ก็นั่งรอในโรงพยาบาลเนี่ย
ตรงนี้อาจจะ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
อ้าว
ตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องทางสน.
ตกลงคุณทำหน้าที่อะไรเดี๋ยวเป็น
เดี๋ยวตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าที่ของสน.นะครับ ในการที่จะบอกว่าจะพักคอยตรงไหนรอบข่าวอะไรตรงไหน ตรงนี้ก็เดี๋ยวทางสน.จะดำเนินการนะครับ
ไม่กลับอย่ามาพูดอย่างนี้ไม่เอา
ค
ทำงานสิทำงานอย่ามายืนปกป้องนักโทษกันอยู่ไม่เอา
ือตรงนี้ครับ ตรงนี้ เราไม่ได้ปกป้องนะครับทาง ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับคงมาดูแลเรื่องความปลอดภัยและอำนวยการจราจรแล้วก็อำนวยความสะดวกให้
ปลอดภัยใครใครปลอดภัย
ของประชาชนทั่วไปครับ
ใครมีโทษ
ของประชาชนนะครับ
ใครจะถูกทำร้ายร่างกายตรงนี้มีไหม
ครับ
มีใครจะถูกทำร้ายร่างกายมีตรงไหนจะไม่ปลอดภัยช่วยตอบก่อนตอบก่อนอย่าเพิ่งไปเรื่องอื่นตรงนี้มีใครไม่ปลอดภัยบ้าง
เอาเป็นว่า เดี๋ยวก็ขอให้ท่านขยับ
ที่จะทำหน้าที่เรื่องความปลอดภัยช่วยตอบหน่อย
ประชาชนทั่วไปครับในการมาใช้บริการ
ใครล่ะชี้เสียคนไหนไม่ปลอดภัยเอายกมือใครไม่ปลอดภัย
ครับ
ตำรวจคนไหนไม่ปลอดภัยยกมือสิ มีตัวท่านปลอดภัยไหม ท่านปลอดภัยไหม ท่านเป็นหัวหน้าตรงนี้ท่านปลอดภัยคนอื่นปลอดภัยหมดไม่ต้องกลัว ส่วนทักษิณยังสบายอยู่ชั้น14ไม่มีใครขึ้นไปถึง
พี่ไปคุยพี่
ครับ
ยังไง
ไปคุย
เดี๋ยว
มองหน้า
ผมจะประสานงานให้นะครับผมเป็นเจ้าที่ที่มาดูแลความ สงบเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับก็ต้องเดี๋ยวผมจะประสานงานกับทางโรงพยาบาลให้อีกครั้งโอเคนะครับ
ครับอ้าว
โอเคนะครับ
แต่ไม่เอานายตำรวจเวรอีกแล้วนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมประสานงานให้แล้วกันนะครับก็ขออนุญาตนะ ตามนี้
ขออนุญาตคือ
พวกเรา
ก็เนี่ยผมยืนรอตรงนี้
ก็ เดี๋ยว
สี่คน คงไม่ไปทำร้ายใครหรอกสี่คนอ่ะคนสี่คนอ่ะ
ขออนุญาตให้ออกจากบริเวณโรงพยาบาลนิดนึงได้ไหม
เรื่องอะไรออกเรื่องอะไร
ก็ สถานที่บริเวณนี้ครับเป็นสถานที่ของโรงพยาบาลตำรวจอยู่แล้วครับ
ก็ปิดโรงพยาบาลเลยดิถ้างั้นถ้าคนทั่วไปเข้าไม่ได้ปิดโรงพยาบาลเลย
ในการ
ผมมาร้ายเหรอ
เราไม่ได้บอกว่าทางนี้มาร้ายนะ
ก็นั่นสิแล้วทำไมให้ออกโรงพยาบาลน่ะออกไปด้วยกันไหมไปออกไปด้วยกันไป
ครับ ก็ขอแค่ เดี๋ยวไปส่งไป
ออกไปไปอยู่ด้วยกันไปหน้าเวทีไปไปไหม
เดี๋ยวทางเรานะครับ
ไปไหมไปอยู่หน้าเวทีไหม ไปไหม ไปไหม ไปหรือเปล่า
ผมมารักษาความปลอดภัยนะครับ
เอาก็ตรงนู้นได้ปลอดภัยไง
ครับ
ไปดิไป ไปไหม
พี่ไปจัดการ
เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับเดี๋ยวผมไปประสานงานให้โอเคนะครับ
พี่เดินไปเลย
ครับ
พี่เดินไปเลย
โอเคครับพี่เอาขยายวงหน่อยครับ
ขยายวงหน่อย
อย่าเดิน
พี่เดินไปเลย
ครับ
ท่านผู้ชมฮะตำรวจคนที่3เนี่ย น่าจะเป็นจากสน.ปทุมวัน
อืม
เพราะว่าตำรวจคนแรกด้านซ้ายเนี่ยโบยมาให้
ครับ
เพราะว่าคุณนกเขาเนี่ยทำท่าจะเข้าไปนั่งรอข้างในนะฮะ
โอเคนะ
ทางตำรวจคนซ้ายก็เลยโยนว่าอันนี้ต้องเป็นทางสน.ละทางสน.คนนี้ก็มาเลยฮะผมก็คงจะให้เข้าไปไม่ได้เพราะว่าผมมาดูแลรักษาความปลอดภัยแล้วก็ดูด้านการจราจรทนายนกเขาก็เลยบอกอ่ะแล้วใครไม่ปลอดภัยวะ
อืม ใครไม่ปลอดภัย
ทำไมผมจะเข้าไปนั่งรอเนี่ยทำไมคุณต้องใช้คำว่าผมมารักษาความปลอดภัยให้เข้าไม่ได้
มีหน้าที่
นะใครไม่ปลอดภัยตอนหลังตำรวจคนนี้บอกว่า พอถูกจี้ไปจี้มาก็เลยบอกคงไม่ได้เพราะผมมาดูแลรักษาความ สงบเรียบร้อย คือพูดคำว่า
ใครจะถูก
รักษาความปลอดภัยไปแล้วเจอนกเขาสวน
มีใคร
ก็เลยตอนหลังบอกว่าผมมาดูแลรักษาความ
ก่อน
สงบเรียบร้อย
ปลอดภัยไม่ได้แล้วปลอดภัยมันเจอแย้ง
ไม่ปลอด
ผมมาดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย
หน้าที่เรื่องความปลอดภัย
แล้วมันจะไม่เรียบร้อยตรงไหน ใช่ไหมฮะมันจะไม่เรียบร้อยตรงไหน
คนไหน คือใครไม่ปลอด
นี่แหละท่านผู้ชมฮะเห็นไหมฮะ
ตำรวจคนไหนไม่ปลอด
ตำรวจเนี่ยถ้าตอบอะไรแบบไม่คิดนะมึงตาย
ไหม
ตอบแบบไม่ใช้สมองคิดนะ มึงตาย
หน้าตรงนี้ท่านปลอดภัยคน
และจะไม่ให้เขาเข้าแต่นั้นนกเขาก็บอกว่ามึงก็ปิดโรงพยาบาลไปเลย
ไม่ต้องกลัว ชั้น14ไม่มีใคร
โรงพยาบาลตำรวจทำไมประชาชนจะเข้าไม่ได้
เออ
ใช่ไหมฮะ
นะครับ
เออ
ทำไมจะเข้าไม่ได้
นะครับอยู่
ที่สุดแล้วไปไม่ถูกอีก
พยาบาลตำรวจนะครับ
ไปไม่ถูกอีก
เกี่ยวกับการรักษาไหม
ก็
ดูสิฮะเห็นไหมฮะ
คือตอนนี้ ทาง
ผมไม่อยากจะใช้คำว่าตำรวจเนี่ย
ไงมองหน้า
เดี๋ยวผม
จะไปตอบอะไรแบบนี้เนี่ยเรื่องที่สังคมเขาเพ่งเล็งเขาจับตาดูมานานคือจะตอบแบบโง่ๆเนี่ย
ที่ นะครับ
ไม่ใช้สมองคิดไม่ได้นะ
เดี๋ยวผมจะประสานงานกับทางโรง
คนอย่างคุณนกเขาเนี่ยมีเยอะด้วยนะ
อืม
โอเคนะ
อืม
และนับวันนี่นะ
ตำรวจเวรอีกแล้วนะ
พอมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นนะ
นะครับ
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยววันต่อไปนะจะมีนกเขาสองนกเขาสามอีกนะ
ใช่
แล้วถ้าเกิดนกเขาคนนี้ไปอีกนะ
เออ
ทีนี้ใครจะไปคุย ถ้าคุยกันไม่ได้ด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยตาย นะฮะนี่เขาไปนั่งรอ ที่สุดแล้วท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวฟังอีกก้อนหนึ่ง ทนายนกเขาได้เจอหมอฮะ
อืมได้เจอหมอใช่
ได้เจอหมอฮะได้เจอหมออ่ะฟังตอนที่เจอหมอแล้วนะฮะ
ในส่วนของ โรงพยาบาลตำรวจนั้นเนี่ยมีหน้าที่ในการดูแลคนไข้ และก็เคยดูแล นักโทษที่ส่งมาจากราชทัณฑ์มารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ ฉะนั้น ในการดำเนินการในการรักษานั้นเนี่ย แพทย์จะแจ้งแค่ว่า รักษาอย่างไร และอาการเป็นอย่างไร ส่วนความเห็น ที่จะให้รักษาตัว ต่ออยู่ที่โรงพยาบาลนั้นเนี่ย ไม่ใช่หน้าที่ของแพทย์ในการรักษา ทุกครั้งที่ผ่านมาในการประเมิน อนุญาตให้อยู่ต่อ เป็นเรื่องของกรมราชทัณฑ์โดยตรง ในความเห็นที่ให้ไปก็จะไม่มีการพูดถึงการให้อยู่ต่อเพราะ กรมราชทัณฑ์เป็นเจ้าของคนไข้ ยาที่ใช้รักษาผู้ป่วยในปัจจุบันนั้นเนี่ย เป็นยาที่มีการขายอย่างเสรี มีให้เลือกทุกระดับมีทุกเกรด ฉะนั้นเนี่ยถ้าจำเป็นจะต้องใช้ยารักษาตัวนั้นเนี่ย ตัวนักโทษชายทักษิณเองกรมราชทัณฑ์เอง สามารถจัดหาซื้อยาได้เอง โดยไม่ต้องเป็นยาจากโรงพยาบาลตำรวจนะครับเพราะว่าไม่มียาเป็นการเฉพาะของโรงพยาบาลตำรวจ นี่ก็เป็นประเด็นที่ได้พูดคุยกัน นะครับหลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะตามเรื่องที่ราชทัณฑ์ต่อไปนะครับ ยาที่ใช้รักษา
นี่หลังจากเข้าไปพบหมอ
นี่ท่านผู้ชมฮะ ใช่ฮะได้เข้าไปพบพลตำรวจตรีกฤษณทัศน์นะ
มีให้เลือก
ก็เข้าไปได้นะฮะแล้วก็ผมสรุปก็คือว่า ทนายนกเขาบอกว่าเจอหมอ หมอบอกว่าทักษิณจะได้อยู่ต่อหรือไม่ได้อยู่ต่ออยู่ที่กรมราชทัณฑ์
ใช่
ท่านผู้ชมฮะ อยู่ที่กรมราชทัณฑ์ เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนนักข่าวเคยถามอธิบดีกรมราชทัณฑ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกว่าทักษิณจะได้อยู่ต่อหรือไม่ได้อยู่ต่ออยู่ที่หมอ
ก็คือหมอจากโรงพยาบาลตำรวจ
ใช่ผมจำได้เลย แต่เมื่อวานนี้ทนายนกเขาบอกว่าหมอบอก ทักษิณจะได้อยู่ต่อหรือไม่ได้อยู่ต่ออยู่ที่ราชทัณฑ์
โยนกันไปโยนกันมา
เพราะว่าทักษิณเป็นคนของราชทัณฑ์เป็นนักโทษชายของราชทัณฑ์นะฮะ เมื่อหลายที่ก่อนเนี่ยราชทัณฑ์ก็จะโบยไปให้หมออย่างเดียวแล้วหมอก็หลบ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 ไม่พยายามบอก ผ่าตัดอะไรยังไม่รู้เลย
ในส่วนของ
สัปดาห์หน้าก็คือสัปดาห์นี้แหละฮะ คุณนิติธรล้ำเหลือจะไปหาคำตอบที่กรมราชทัณฑ์
ใช่ใช่
ก็ติดต่อกันติดตามกันต่อไป
กรมราชทัณฑ์ก็ต้องดูไว้เลยนะฮะว่าทางโรงพยาบาลตำรวจเขาตอบมาแบบนี้แล้ว
ใช่
ว่าโรงพยาบาลตำรวจนั้นเป็นสถานที่ รักษาตัวของทักษิณเท่านั้น
ใช่
ส่วนจะรักษานานเท่าไหร่จะได้กลับไปที่ราชทัณฑ์หรือไม่ อยู่ที่กรมราชทัณฑ์
กรมราชทัณฑ์อย่าดีแต่ออกแถลงการณ์ใช่ไหมว่าเราเคยปล่อยให้มีนักโทษ100 กว่าคนไปรักษาตัวเกิน30 วันอะไรเงี้ย ง่ายไป สำหรับกรณีนี้ก็คือกรณีนี้เอากรณีนี้เลยเอาเรื่องทักษิณนี่แหละนะฮะ ก็เตรียมเจอกับ <laughs> นกเขานะฮะ